พ่อ
เฮ็ดยังไง
กินน้ำกัน
ใครอะไร
กินข้าวนำก่อน
แม่รู้อยู่ลูก
โอ้ FC ถามหาอะไรขนาดนี้พ่อ
ไม่เอาไม่เอา
FC ถามหาอะไรขนาดเลย
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ถามหาเรา
ของหนูอร่อยกว่าอะ ไข่หนูอร่อยกว่าแล้วก็อาบน้ำใหม่อะ
พ่อเมาะไปไหนไม่เห็นลงคลิปเลย
เก่งจังเลย เอาปลานิลได้ไหมอ่ะ
มันทำนาอยู่ตรงนี้
คือ คันบ่าวเฒ่ากะสวัสดีพี่น้องป้องปาย
อะไรนะ
คันผู้บ่าวเมาะกะ กินข้าวนำก่อน <laughs> อีหลีเลยมันกลายเป็น character ของพ่อไปแล้วนะครับกินข้าวนำก่อน
สิงเอาช้อนให้ลูกดิสิง สิง
อะไร
เอาช้อนให้ลูกหน่อย
อะไรครับ
ช้อน
กินอะไรครับฮะกินอะไร
กินไข่
ฮะ เฮ้ยผู้เฒ่านั่งกินข้าวไหม จะเสียบเถอะว่า BUABAN นั่งกินข้าวคนเดียวเลยว่า
ไม่เจอผม
เดี๋ยวค่อยอาบน้ำไหม
พอเยตุ้ยเห็นนี่ผมกินหมดแล้ว
มันมีเนื้อมีหนังแล้วอะ
ตัวไอ้ไปปลูกกล้วยเบิ่ง เพิ่นถาม
ฮะ
ปลูกกล้วย แล้วเพิ่นจะปลูกหยัง
ไอ้ตุ้ยนะเป็นปลูกหญ้ามันนี่
ให้อ้ายปลูกกล้วยอ้อมเอา
โอ้ยจักดอก
มีเวลาให้หยังหรอ
ไม่หรอก
มันมาแล้ว
กินของกับหยัง
ใช่เหรอ
ฮะ
งั้นก็ ยินดีต้อนรับ
กินข้าวกับไข่
คือว่าเอาพะโล้ให้เนี่ย
หืม
น้ำพะโล้วะ
นี่ดิ
เอาน้ำพะโล้ให้เขาเนี่ย
FC ได้อะไรทานข้าวครับน้องBUABANได้กินข้าวกับไข่ครับ
เดี๋ยวลูกกินไข่ต้มนี่แหละ
เซก
พ่อมันดิ
เฮ็ดหยังกลางวะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาก่อน
อืม
อยากเล่น อยากเล่นแมว
หนวดขาวนะหนวดขาว
หนวด ไม่หนวดนะ
บ่ต้องแมวบ่กินแมวบ่กิน
กินเขายังไม่อยากเลยเป็นแมวอยู่
เดี๋ยวเมียแล้ว
แม่ไปจับแม่ไปจับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระบวนให้
ฮะ
ก็ต้องแกง อย่าเผ็ดมากสงสารมัน สงสารมันนะลูกเด้อสงสารแมวเด้อ โอ้ใครติดดัง เออแมวอยู่นั่นแหละ
กินก้อนกินก้อนค่อยเล่น
อายกินก่อนนายกินก่อน
นั่งก็เพียบกินพร้อม
ครับ
ต่างมันบอกหลากินก้อน
ครับครับ คุณไม่เอาน้ำมาอีก ก็สดน้ำดีเลย
เขาสดน้ำ
เหนือไปไหนนู่นครับอยู่ข้างๆนู่นเลย
อมเขาอยู่
อมเข่ากินเล่นกินหัวนะลูกเอ้ย มันยังไงเขาบอก
อย่างรู้
ขานั่งกันสิขายาวตัวละ เริ่มยาวออกแล้ว เริ่มเนาะเริ่มสูงขึ้นแล้วเออขาเริ่มยาวแล้วแต่ก่อนหน่อยๆนึง
หมดกันเงา
ขา
กินข้าวแซ่บหลายพี่น้องได้อะไรกิน
ขายาว ขาเริ่มยาวแล้ว
ก็ได้ปิ้งปลาครับปิ้งปลากับส้มตำครับ
สูงขึ้นแล้วจ้ะเนี่ย
อะไรกันย่างกันกินไปมาให้ย่างวะ เดี๋ยวมันจะเหยียดขาด้วย อะไรมันบอกคำก่อนเดียวลูก ลิ้นบ่ แต่บนเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวด้วยเหรอ
อาปากมันยังคนยัดเขา
เออมันจะแซ่บ
เขาโหลรสชาติเป็นไง
หวาน
อ๋อสมพ่อ
อาปากคน
สมพ่อสดเอาสดเอา
หวานบ่
อาปากคนก่อนเคยยัดเขา
เออแซ่บครับ แกงอะไรคะแกงพะโล้ครับ
อะไรของมึงวะ
มึงไม่ยินแม่มึงเหรอ
ไม่รู้
แต่ว่า อาปากก่อนยัดข้าว
แล้ว
จะให้ยัดข้าว เออ
ไม่รู้
อาหารหลัง
ไม่รู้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 
ไม่รู้ก็รู้ซะ
เก่ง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  กินแห้งกินแห้ง
มัม
กินไก่
แซ่บ
กินข้าวมาแล้วนะ
จกหานิ้วออกไปอีก อะไรอิ่มเลยนะ ฮะ พี่อิ่มไหม
ก็ยังเก่ง
แข่งกันเนาะสองคนกินแข่งกันเอง
เก็บไปนั่งก่อนนะคนนึง
เขาดีเขาดี
อืม
เสีย
เต็มมือลูก
ฝากไปนะแมว
ฝากน้ำแมวแมวสองตัวอยู่นี่
แมว
แมวหายแมวหาย วิทน้ำจนแห้ง ถ้าจะแซ่บมาก ข้าวสาร2 โล
แม่เป่า
มึงหอด2 โลอยู่กับสารนะมึงนี่สารเบิด
แม่โส แม่เป่า เห็นไหม
แมวเป่า
แมวดำ
แมวดำลูก
แมว หรือว่าแมวบ้าน แมวบ้านนะ
แมวน้องบอกว่าแมวเห็นบ่
อืม อืม
อุ้ยหางหืน อย่า
กันน้ำแดง
อืม
แมวกล่องหรือแมวบาท อยู่ว่าคือแมวบาท
มีสองตัวเลย
เห็นเนื้อจะได้ว่าคิดหอยยาพวดนะคือกันแห้ง
ไอ้ที่นี่สินะ
กันเลยกันอย่างพวน
ตอนเดียวกันเลย
นี่ไง หางมันโยก
กินแต่กระเด็น
ฮะ
มันตกมัน
ฮะ
มันตกมัน
กินไก่ทอด
ลงมันก็ไปเห็ดเห่า
หลานต้องยิ้มเรายิ้มคือกันวะ
อืม อืม แม่เป็นหยัง
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มเลยท่านผู้ชมเอ้ยทั้งกินทั้งเล่นลูกไส้ผม แซ่บเป็นตาแซ่บ ดูครับ พอดีพะโล้หวานครับ
ยันยัง
สั่งหยังสั่งหยัง
เราสั่งยัง
สั่งโต๊ด
บ่สั่งตัวกับสั่งไป
สวัสดีเราพยายามมากครับตดในห้องเราตดแล้วสั่นนะ
ผู้ใด BUABAN นะ
งานกันกับตดในห้องเลย
กินไปก่อนเลยแม่ไม่ต้องอยาก
เดี๋ยวด่าแมวมึง ด่าแมวมึง
มันหมาคือดาดีเด้อ
ฮะ
คนดังสั่น
กำลังพับเพียบตัว
เขาคนเรียบร้อย
คนเรียบร้อยให้โซ่เนาะ มีมารยาท
สดน้ำให้เยอะ เป็นยังไงเดี๋ยวลูก กินแล้วแปรงฟันด้วยหวาน อย่าไปยุ่งกับแมวแมวอยู่นั่นแหละกินให้มันเสร็จก่อน
เยี่ยม
แซ่บปะ
เยี่ยม
แซ่บปะ
เอาเก่ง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 
ใช้ช้อน เก่ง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 โอ้เก่งเก่งเก่ง
โอ้เก่ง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 
โอ้ยเนาะ
บ้าหย่องเลยนะร้านโจ วันนี้กินข้าวก็ดูน้องบางกินข้าวครับ
กินเสร็จก็ไปอาบน้ำรอบที่สาม
งับ
ก้อนมากกับอาบแล้วรอบหนึ่ง
ทั้งมือทั้งสอดงับ
เก่ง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 
เอาสอดล่างลงกันตบมือกัน
เอาส่วนบ้างลงก็ค่อยตบ
จอนสอด
ห่อนบ่
ลูกชายบ้านนี้นั่งกินข้าวเรียบร้อยมาก
ห่อนบ่เป่า
เรียบร้อยครับ แต่คุณตาไม่ชอบนะนั่งเงี้ยเป็นผู้ชาย
เขาเป่าเขาห่อนห่อนห่อนบ่เป่ากัน เออเป่า เป่าเป่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำสดมาไม่แล้ว
ห่อนบ่ห่อนบ่
ชีวิต ไอ้มาเสียงแซ่หรือมาเสียงคอ
ไปอยู่กับยายตรวจเด้อ
ฮะ
อยู่ในเจ๊กเด้อ
แซ่หรือมาเสียงคอ
อันดับแรกครับ ถ้ามาอยู่กับเจ๊กนี่ผมหายเลย
ฮะ
ผมถูกแทะแน่
แซ่อ๋อเดี๋ยว
สแน่สแน่
ฮะ
สแน่
ฮะ
อันไหน
สแน่
นะ
สแน่สแน่เอียง ตีเอียงบอกเขา
อยู่บ้านกลางนะ
ฮะ
อันไหน
ถามไปสิ
ถามว่าหยัง
จังบอกจังบอกมาก
บอกว่าหยัง
ว่าอย่าง
น่ารักค่ะน้องบัว
สแน่ถือ
ฮะ
สแน่เออสแน่
มันมาจากไหน
ใช่ปะ
ฟองแล้ว คอยตีสงสาร ล้วนๆเลย
จังไหนจะตกมาอยู่ผีเนาะยาแม่ตกมาอยู่
ผู้ใดเนี่ยพ่วนนะ
ตกมาอยู่
ไอเนื้อ ตื่นคักเนาะ
จะได้ตกมาอยู่สิ ตกไปชั้นล่าง
เก่ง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 วางลูกวางกินเสร็จแล้ววางวางลง
คิวนี่แม่เลย
ก่อนเขาก็จะอาบน้ำอย่างเนาะ อาบข้างนอกบอกกันแล้วมั้ง
อันนี้ก็ปูตกมาอยู่น้ำปู
ใช่ใช่ไหม เออลูกพอแล้ว
ปูโมง
อุ้ย
มาติดอ่างคือกันบอกเพื่อน
แมวอะไรแมวอะไร
น้องเหนือ กินดีๆลูก
ญาติ
มันบ่อยไรแล้วซื้อ นั่ง นั่งอะนะ แล้วเพิ่งเรียนซื้อ
ยันแมว
อย่างนี้เนี่ย
แมว กับคนคำล่ามเห็นบ่ล่ะ
ยังแมวตัวหนึ่งบ่
ตอนสอบก็ถือมาอะไร
อยู่ใส่
มาไหนแลน
มาจากตู
สองตัว
อย่าไปเล่นเฮียนเขาเด้อ
แลนสุดชีวิตเลย
จะไปเรียนไหม
แล้วขัดก็
อย่ามันไล่กัด
มันทำมาจากอะไรกาแฟ
หมามันหลายมันยันเขากัดเอานะ
กินข้าวพร้อมกัน
มันหวงเฮียน หมาหวงเฮียน เด็กหน่อยตัวสามีนั่นเนาะหมาแลนไล่ ย่าน
อืมต่างไปยังลูก ต่างที่ใส่
แซ่บบ่ลูก
ไข่มันเต็มกระเป๋า
นี่แม่
ทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ผมเป็นคนอาบน้ำเขานะ ไม่ใช่แม่เขานะฮะ ทุกวันนี้กลายเป็นผมครับ มันไม่ใช่เรื่องแบบ สนุกเลยนะครับ เลี้ยง อาบน้ำเด็กเนี่ย
เฉพาะลูกคุณหรือเปล่า
มันไหลแห้งบ่ มันไหลแห้งบ่
เหมือนอะไรมันเรียนซื้อ
มันหยอกบ่
เรียนซื้อ
แล้วก็ลงไปหาแลนมาใส่หลาเลย
โอ้ มันจะมันดมมันสิไหลดม
กาแฟ
สองตัวเลยบ่
คือกาแฟเลยเนาะ
เอาไปแล้ว ตัวหนึ่ง
มันได้ดมกินมาแม่นเจ้าของ
ตอนนั้นอยากไปแล้ว
แมว
มาแล้วมาใส่เลย ได้ละ แล้วก็
สิ่งไม่รับตำรวจกินข้าวด้วยเก่ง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 
ท่านไปเด้อหลัง
แกไม่มาครับผม
ไป
อิ่มแล้วบอกอู้ ไปแล้วเลอะ
เวลาไปต้องมีคนไปนำ
เบิร์ดไป ท่านเบิร์ดเด็
คนก็กินไข่ขาว
ก็มากินไข่ขาวหลูไปยัง
ลองมึง
แล้วหน้ากินเลย
หน้ามากินเลย เจาะไข่แดงแล้วนะ เจาะไข่แดงเดียวเลยครับท่านผู้ชม
ไม่อยากเรียนกับแมวเลย บุยแมวกัดเด้อบุย ขั้นหนูสิงอิ่มยัง
ฮะ
กินไป
ซื้อปีพระลมละ ลมมันตั้งออกมา หันหนามาก็ได้หันหนามาทางแม่ หันหนามาทางนี้ก็ได้
อันนี้มันเปรี้ยงหนึ่ง จำก่อน
โอ้ย
ไม่ต้องเลย
เอาให้แมวกิน กินไปละ
แมวไม่กินแมวไม่กินของคน
ไปแล้ว หาย
กินข้าวกับแม่ได้ฮะนี่พี่น้อง
หายไปจะนี่
กินข้าวกับแม่ครับ วันนี้เรากินปลาดุก
กินกันนี่น่าจะได้
บ้านเขา ว่านเขา กระเด็นเขาตาเจ็บตา
ใช่
มันฝุ่นลมมันแห้งปัดไปปัดมา
อีหยัง
แมว
เจ็บตามัน
เจ็บตา
แมวไปแล้วลูก
ตาแต่ยาไม่หยอดแล้ว
ตาไฟเด้อติดตาไฟเด้อ
ฮะ
บ่ทันได้ยาอย่าล้างน้ำเกลือ
อ๋อคือว่าจะไปหาหมอวังเถา
ว่าสิไปบ่ได้ไป
เอ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาแม่ไปหาหมอก่อนฮะ ไป หมอนักลิ้นหรือว่างานดี เนาะ
มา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 
อืม
ไปวะไปวะ
ปลาหมึกไม่มานะฮะ ปลาหมึกแกไม่เข้ามานะครับ แกเป็นคนเกรงใจครับ แกจะเกรงใจ ลูกสาว เกรงใจแม่บ้านผมเนี่ย
ปิ้ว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 ผมจะซิมบาเป้
มันปลาหลายมือวะ อะมันปลาหลายมือบน
ปลามันบ่สดนะ มักไว้ มันปลาบ่สด
อิ่มตัวแม่
อืม
กินกับตำบักหุ่ง
ปกติร้านนี้บ่น่าขาย
ตาบ่กล้ากิน
เออปลาแล้วก็เป็นสิวะ อิ่มวะ โอเคครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากๆครับ ได้อะไรทานได้ปิ้งปลาครับกับ ตำบักหุ่งแล้วก็ พะโล้นะฮะเด็กขอบพระคุณ FC ที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องFADSIAM ขอบพระคุณเป็นสูงครับ ข้าวหมึกกินมาแม่ลำไยใช่ครับผม สวัสดีจ้า เจอกันใหม่นะเปิดผับเหรอวันนี้